ข่าวแรกของเรานะคะมาที่ซุปตาสาวอั้มพัชราภาค่ะที่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องฟ้องร้องคู่กรณีที่เป็นดาราดังนะคะซึ่งเธอก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาพร้อมพูดถึงงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดล่วงหน้าด้วยนะคะว่าเป็นการชวนเพื่อนๆเนี่ยมาทานข้าวกันเฉยๆค่ะ หลังซุปตาสาวอั้มพัชราภานะคะมีเรื่องถึงขั้นต้องปรึกษาทนายเพราะว่าถูกบริษัทดาราดังคนหนึ่งนำรูปไปใช้โปรโมทบนกล่องผลิตภัณฑ์ทั้งที่หมดสัญญาไปแล้วหนึ่งปีค่ะล่าสุดสาวอ้ำนะคะก็ได้ควงเอศุภชัยออกมาเปิดใจนะคะบอกว่าจากเรื่องดังกล่าวเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยได้มีการไกล่เกลี่ยกันแล้วหลายรอบแต่ว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ค่ะส่วนตัวเธอเนี่ยก็อยากให้เรื่องจบไวที่สุดนะคะแล้วก็คิดว่าจะเคลียร์กันได้ยืนยันว่าไม่ถึงขั้นฟ้องศาลแต่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายดำเนินการต่อด้านค่าเสียหายก็เรียกเรทตามปกติค่ะ
ที่ผ่านมาก็เคยคุยกันไปหลายครั้งแล้ว แต่ก็อันนี้ก็คงแบบว่าอยากให้มันเร็วที่สุดเนาะมันก็ยืดเยื้อมานานมากแล้ว
ค่ะ นะยืดเยื้อมานาน คือเราได้พูดคุยหลาย ๆ รอบแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องขั้นได้มาปรึกษา
แต่แต่ทางนั้นทางบริษัทเขาก็ยินดีค่ะยินดีตอนนี้กำลังคุยกัน
ยินดี ใช่
คือแต่ก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะอะไรเงี้ยเราก็ค่ะตอนนี้ก็แบบปีหนึ่งแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเอาให้เร็วที่สุดหน่อยน่าจะเคลียร์กันได้ค่ะแต่คือว่าแต่ก็อยากให้เอาของออกเร็วๆเผื่อเราจะต้องมีอนาคตเราทำอะไรตัวอื่นมันมันติดอยู่ที่อ้ำทำอะไรไม่ได้เพราะเข้าใจเหตุผลของเขาเนาะอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่อย่างนั้นหรอกค่ะ
เคลียร์ได้ มีอนาคตตุ ค่ะยุ่งด้วย ใช่ใช่ใช่
เรา ค่าเสียหายในการละเมิดไปจำนวนเท่าไหร่
ไม่ได้เยอะเลย
นอกจากนี้นะคะซุปตาสาวอ้ำเนี่ยก็ยังได้เล่าถึงปาร์ตี้วันเกิดที่จัดล่วงหน้าอีกนะคะบอกว่าสนุกสนานมากๆที่ได้นัดเพื่อนๆคนสนิทมาทานข้าวกันส่วนพี่เอศุภชัยค่ะให้ของขวัญเป็นเงินสด สามแสน บาทแล้วก็เชื่อว่าไฮโซโพกเนี่ยน่าจะมีของขวัญให้นะคะเนื่องจากรู้ใจว่าเธอเนี่ยอยากได้อะไรค่ะ
วันนี้ไม่อยากได้เลยคือจะทานข้าวธรรมดา คืองานไม่ได้แต่งเลยไม่มีลูกโป่งไม่มีเลยคือตั้งใจแค่ทานข้าวกับเพื่อนเพราะถ้าทานแยกกันมันก็ต้องเสียเวลาหลายวันถ้าหลายกลุ่มก็จัดรวมๆกันทานพร้อมๆกันแค่นั้นแหละค่ะ
สนุกน้องอ้ำเต้นใหญ่เลย
ตอนนี้ยังปวดเท้าไม่หายเลย
เป็นของ
ของอย่างอื่นมันก็มีเยอะแยะแล้วเราไม่ได้ใช้เนาะนอนอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่บ้านอย่างเดียวอะถือเงินดีกว่านอนกอดเงิน เอาเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเรา
วันเกิดปีนี้พี่อ้ำมีอะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองได้ไหมคะนอกจากที่พี่เอให้แล้ว
ไม่มีไม่อยากได้เลยเลยจริงๆค่ะ
ค่ะ กับพี่พกก็คือห้ามเลยบอกว่าไม่ให้
เขาบอกเขาจะให้ก็อ่าได้ค่ะ
ใจอ่อนรับก็ได้
แล้วก็ได้นะเพราะเห็นว่าเขาทำธุรกิจตอนนี้กำลังรุ่งเรืองไม่อยากจะเอาให้แบบมาขัดเลนแม้แต่นิดเดียวอย่างเงี้ย
กำลังบูม
อ่า
ค่ะ อ้ำเป็นคนดีจริงๆ